สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายสมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าสงสารคุณทักษิณราชทัณฑ์ก็ไม่อยากรับไว้ดูแลดีเกินไปก็ถูกด่าดูแลบกพร่องวันหน้าก็หัวขาดโรงพยาบาลตำรวจต้องรับช่วงต้องให้พักห้อง VVIP Royal Suite วิวพันล้านชั้น 14 ระดับนายพลจะให้ห้องแย่กว่านี้เดี๋ยวเป็นปัญหาแต่พอข่าวออกไปต้องรีบแก้ตัวว่าแอร์เสียอยู่ไม่สบายให้ย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนได้เหมือนจะปัดให้ไปพ้นๆยังไม่รู้จะมีโรงพยาบาลเอกชนไหนอยากรับเพราะแม้จะได้เงินแต่ก็ได้ทุกข์ตามมาได้เพราะอาจมีคนมาเยี่ยมให้คนไข้อื่นได้เดือดร้อนคุณทักษิณวันนี้เลยเหมือนอะไรที่ไม่มีใครอยากเอามาไว้ใกล้กลับอยู่ราชทัณฑ์แบบเดิมจัดสถานที่ให้เหมาะสมกับสถานะตรงไปตรงมาดีที่สุดไม่เป็นประเด็นให้เป็นเรื่องครับก่อนหน้านี้นายสมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่ารอดูรวมไทยสร้างชาติจะแก้เกมอย่างไรทั้งรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐล้วนปรารถนาเป็นรัฐบาลแต่มีลีลาที่แตกต่างกัน รวมไทยสร้างชาติท่อสะพานหลายรอบสินสอดทองมั่นไม่ต้องยกมามากแต่เพื่อไทยยังไม่กล้าเชิญกลัวบรรดา FC เจ้าบ่าวไม่พอใจเพราะเคยมีเรื่องราวในอดีตบาดหมางใจกันไม่น้อยพลังประชารัฐคิดว่าตัวเองหน้าตาสะสวยแถมมีทุนทรัพย์ในสภาสูงอย่างไรเพื่อไทยก็ต้องมาสู่ขอจึงเรียกค่าตัวเสียสูงลิ่วเจ้าบ่าวเลยลังเล เช้าวันพฤหัสเฒ่าแก่นามสมศักดิ์เข้าไปหาผู้ใหญ่ด้านรวมไทยสร้างชาติเกือบจะปิดดีลได้พลังประชารัฐจึงรีบออกหน้ายกให้ฟรีไม่มีสินสอดเกรงว่าเพื่อนจะตัดหน้าขึ้นขบวนรถไฟ รถไฟวันนี้เลยมีผู้โดยสาร 278 คนโดยมีรวมไทยสร้างชาติยืนมองเพื่อนที่ชานชาลาเหมือนว่าบัตรโดยสารน่าจะใกล้เต็มรอดูว่ารวมไทยสร้างชาติจะแก้เกมอย่างไรเพราะคงไม่อยากแค่ยืนโบกมือตอนรถไฟออกร่วมกับก้าวไกลเห็นว่านายสถานีส่งสัญญาณขายตั๋วยืนแบบไม่ต้องมีที่นั่งกันแล้วที่อาจช้ำใจคือบรรดาผู้โดยสารที่จองตั๋วกันมาตั้งแต่แรกแต่เงินน้อยที่นั่งเดียวถึงเวลาแค่เกาะบันไดรถไฟตาม
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ